ซับก็ดี
เฮ็ดหยังน้อ
ผลิตหวย
โอ้ ตัวใดงวดนี้ตัวใด
โหราจารย์บุญชื่น
เออ
นักผลิตหวยตัวจริง
<laughs> เบ้าอารมณ์ลี ก็มีความสุข
เออ ปราศจากทุกข์
อืม เขาเอิ้นสถิติแม่นบ่
สถิติ
อืม
ว่าจังไรว่ากันไป คนไทยหรือคนลาว
กินข้าวกับหยังมื้อนี้
เมื่อนี้
ตอนแลง
ตอนแรงโศกไส้
ยามแลงอยากหยัง อยากหยัง
โศกไส้สิรินิกรรุ่งเรื่อง ว่าจะพากินอ่อมหมู
อืม
ใส่มะเขือเปราะ
มีมีหยังแหน่อุปกรณ์มัน
อุปกรณ์ก็มีตะไคร้มีข่าใบมะกรูด
อืม
แล้วก็พริกสด
ปลาร้าใส่ปลาร้าอยู่บ่
ปลาร้าเออ ปลาร้าโคราช
ต้องโคราชเท่านั้นบ่
โคราชเท่านั้นที่อร่อย
<laughs> เออ
เนี่ยต้องเอาเสือน้ำมันมาปูนะ
เออ
เออ
อะไร
ตรงนี้ต้องเอาเสือน้ำมันมาปู
เสืออะไรเสือ
เสือน้ำมันปูตรงนี้
เออ สำหรับ
อันนี้ที่นอนพี่ลินเหรอ
เออ
อ๋อ
จากนี้ไป ยกให้แกเลย
อ๋อแกเลย
มายุ่ง
เอา นอนนอนกับลูกชายติ
นอนกับลูก ว่าเป็นลูกชายหรือลูกลิง
<laughs> โอเค
ว่าอยากเว่า
โอเคเดี๋ยวไปทำกับข้าวเนาะ
เออ